สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน วันนี้นะครับแอนโทนีฮัดสันนะครับกุนซือทีมชาติไทยคนใหม่ก็ได้ออกมาแถลงข่าวนะครับ ก็ได้ตอบคำถามได้ดีครับในหลายคำถามนะ โดยประเด็นหลักๆนะครับที่ แอนโทนีฮัดสันได้ตอบคำถามผู้สื่อข่าวนะครับ เขาก็ยอมรับครับว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เป็นประเทศฟุตบอลนะฮะพูดง่ายๆ อ่ามันเหมือนกับว่าไทยเราเนี่ยมีฟุตบอลเนี่ยเป็นกีฬายอดนิยมนะครับประจำชาติเลยนะครับก็คือไม่ต่างจากมวยเลยครับ แอนโทนีฮัดสันบอกว่ามี passion มี ความกระหายนะครับมีนักเตะฝีเท้าดีนะครับ เยอะนะครับในประเทศเรานะครับ แต่ทำไมล่ะครับเราถึงป่วยมาห้าสิบปีครับ การตัดสินใจวางยาสลบนะครับ คนป่วยครั้งนี้นะครับโดยสมาคมฟุตบอลประเทศไทยเนี่ย โดยการนะครับสั่งปลดโค้ชอิชิ นี่คือการ นะครับตัดสินใจนะครับครั้งสำคัญ ในการวางยาสลบฟุตบอลไทย เพื่อที่จะ ขึ้นเตียงนะครับเข้าห้องผ่าตัด นะครับเข้าห้องผ่าตัดสำคัญตอนนี้เราต้องถามว่าหมอเราพร้อมไหมนะครับ วันนี้แอนโทนีฮัดสันพร้อมหรือเปล่าในการที่จะผ่าตัดทีมชาติไทย คือการวางยาสลบมันจะต้องมีเหตุและผลนะครับคือหมอคนนั้นจะต้องวินิจฉัยแล้วว่าตอนนี้เราจะต้องอ่าโอเคแล้วแหละ ให้ดมยาสลบได้แล้วเตรียมเตรียมการผ่าตัดนะด้วยการเปลี่ยนแปลงเฮดโค้ชนะครับ คำถามนี้จึงเป็นคำถามสำคัญครับว่า ทางสมาคมเนี่ย รู้หรือยังว่าครับว่าจะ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 ลงมีดตรงไหนนะ ลงมีดบริเวณไหนของร่างกายแล้วก็จะผ่าตัดเข้าไป ในชั้นเนื้อเยื่อส่วนไหนและจะแก้ไขแบบไหนนะครับเพื่อที่จะให้รู้สึกทุกอย่างเนี่ย มันดีขึ้นนะครับหลังจากที่แฟนบอลไทยจำนวนมากบอกว่าคนป่วยก็ยังวิ่งเล่นอยู่เลยยังไม่เห็นเป็นไรเลยทำไมต้องวางยาสลบ ทำไมต้องนะครับเอาเข้าห้องผ่าตัดด้วยในเมื่อคนป่วยเพิ่งชนะมา หกประตูต่อหนึ่งคนป่วยเพิ่งชนะมาสองประตูต่อศูนย์นะครับ แต่สำหรับผมนะช่องภคินชาแนลผมเห็นป่วยมาเป็นปีแล้วครับเอาพูดตรงเลยนะ ถ้าเพื่อนฟังช่องผมมาตลอดนะผมเห็นคนป่วย ช้างศึกเราป่วยมาเป็นปีแล้วครับ ป่วยหนักด้วย นะครับและป่วยแบบไม่มีอนาคตด้วย เพราะอะไรครับเพราะเราวินิจฉัยโรคนี้ไม่ออกไงครับ ผมวินิจฉัยโรคนี้ให้ฟังมาเป็นพันๆคลิปแล้วหลายร้อยคลิปแล้วครับ ว่าโรคนี้มันต้องแก้ ด้วยการแยกการพัฒนาเยาวชนออกจากการสร้างทีมชาติชุดใหญ่อย่างเด็ดขาด ทีมชาติชุดใหญ่ก็อีกในมิติหนึ่งเลย นะครับ เหมือนอยู่คนละจักรวาลนะครับสร้างเยาวชนก็สร้างไปได้หลายคนเป็นห่วงนะว่า เอ๊ะภคินชาแนลพูดแบบนี้ก็แสดงว่าเราไม่ต้องพัฒนาเยาวชนสิแบบนี้เด็กเราจะเก่งได้ยังไงใครบอกล่ะครับ ยิ่งต้องพัฒนาเข้มข้นครับในโหมดที่สองครับ ทำไปให้เต็มที่เลยครับ ส่วนในข้อที่หนึ่งคือสร้างทีมชาติชุดใหญ่คนละเรื่องครับ ถ้าท่านแยกประสาทสัมผัสผมต้องบอกว่าตีกลองแยกมือซ้ายมือขวาให้ถูกครับมือซ้ายตี snare ครับมือขวาตี hat ครับ เท้าขวาเหยียบกระเดื่องครับแยกให้ออกครับ อย่าให้มันมามั่วกันไปหมดครับ คือถ้าเรารู้จักแยกแยกแยะแบบนี้นะครับ และการปลดโค้ชนะครับก็ไม่ใช่ว่าโค้ชไม่ดี นะครับหรือคนที่มาเนี่ยเป็นแพะรับบาปหรือเปล่าหรือเป็นคนไม่ดีหรือเปล่าคนปลดเป็นคนไม่ดีคือเราจะพยายามหานะครับสรพงษ์ชาตรีกับหาดามดัสกรให้เจอจริงๆนะคือต้องหาผู้ร้ายนะแล้วก็มาหาพระเอกแล้วเราก็จะเข้าข้างพระเอก นะแล้วเราก็จะประณามผู้ร้าย คือมันเป็น มันเป็น passion แบบล้าหลังเนี่ยในความคิดผมนะ เหตุผลแหละครับทำไมต้องวางยาสลบคนป่วยในเมื่อคนป่วยยังวิ่งเล่นได้อยู่ ทุกคนค้านและดูท่าทีคนป่วยสดชื่นคนนี้เนี่ยจะมีอนาคตไกลไปถึงบอลโลก แล้วคุณมาวางยาสลบ ทำไมครับคุณปลดโค้ชทำไมคุณเปลี่ยนแปลงทำไม นี่คือคำถามใหญ่ๆโตๆเลย การการการที่เข็นคนป่วยเข้าห้องผ่าตัดครั้งนี้นะครับโดยที่คนป่วยหลายๆคนว่าเพิ่งชนะมา หกหนึ่ง เนี่ย นะครับ เพิ่งชนะมาชนะไต้หวันมา จุดนี้นะครับ หลายๆคนนะแม้กระทั่งสื่อใหญ่ก็ยังพูดถึงว่าไปเสมอเกาหลีไปเสมอ คือจริงๆแล้วผมขนลุกเลยครับขนลุกซู่ทั้งตัวเลยว่าโอ้โหมีคนรักอิชิมากขนาดนี้เลยประเทศนี้ แล้วมันมุดหัวอยู่ไหนหมดปีที่แล้วผมพูดเรื่องอิชิเนี่ย มันมาโจมตีช่องผมบอกว่าผมอวยอิชิ ผมจะกระทืบจริงๆในพวกเนี้ย ในช่วงเวลาที่อิชิสร้างทีมมาผมเห็น ผมชื่นชมว่าเป็นโค้ชที่มีความซื่อสัตย์ความตั้งใจ นะครับเสมอไม่เป็นไรสู้ต่อไปอิชิให้เข้าอยู่ยาวๆนะครับ เงียบ นะครับเหมือนเอากำปั้นจุกปากไว้นะทำไมไม่พูดครับตอนนั้นนะ แล้วคุณมารักอิชิแบบขนลุกเลยตอนนี้อะไรกันนักกันหนาครับ คุณรู้ไหมครับว่าอิชิไม่ได้สร้างทีมนะครับที่จะไปทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ มาครึ่งปีแล้วครับ และเรากำลังจะพลาดบอลโลกปี สองพันสามสิบ นี่คือสาเหตุที่หมอเขาวางยาสลบอะ เพราะอิชิทำในโหมดการพัฒนาครับซึ่งตรงนี้เราต้องแยกออกจากทีมชาติชุดใหญ่โดยเด็ดขาดในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ครับนี่คือเหตุผล ที่ทุกคนจะต้องรู้นะ นะครับ ผมพูดจากใจนะผมไม่ได้มาพูดอวยใครนะครับจอมภคินชาแนลไม่ได้พูดอวยใคร ถามว่าผมวินิจฉัยโรค ของช้างศึก ที่ไม่ประสบความสำเร็จมาห้าสิบปีผมวินิจฉัยออกผมวินิจฉัยออกครับ และผมวินิจฉัยมานานแล้ว คนที่ติดตามช่องผมมาจะรู้ว่าภคินชาแนลวินิจฉัยอย่างไร นะครับหลายๆคนเข้าใจแล้ว ผมจะไม่พูดซ้ำมาก นะครับพอพูดไปก็เหมือนเอาเกลือไปละลายน้ำน้ำนะครับ มันพูดไปเหมือน เหมือนไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดคนที่มีจิตใต้สำนึกนะมีความเข้าใจในเหตุหลักเหตุผลผมพูดแค่นี้ก็จะรู้แล้วว่า ปัญหาของเราคือเราไม่แยกการพัฒนาหรือเยาวชนออกจากทีมชาติชุดใหญ่นั่นเอง เรายังดึงไปตลอดเวลาที่เราจะพัฒนาเยาวชนขึ้นติดทีมชาติเนี่ย และอีกเรื่องหนึ่งก็คือความใจคับแคบ ใจคับใจแคบ วิสัยทัศน์แคบ นะครับ บางคนไม่ชอบเด็กที่อยู่ต่างประเทศ เห็นเด็กที่อยู่ในบ้านเราเป็นลูกหลานเราเท่านั้น นะครับ แบบนี้ผมบอกว่าใจใจคับแคบ จะไม่สามารถพัฒนาไปได้เลยนะครับว่า เอางี้ดีกว่าผมเปรียบเทียบนะ โค้ชโค้ชที่ถูกปลดออกไปนะผมก็รักนะอิชินะผมผมพูดให้คุณฟังนะอย่าโกรธผมนะ ตรงไปตรงมาเลย โค้ชเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่นใช่ไหม คุณตอบผมสิโค้ชอิชิเป็นคนญี่ปุ่นใช่ไหม คุณพ่อคุณแม่นะครับของพิรวัตรฟินบาวเป็นคนไทยใช่ไหม พิรวัตรฟินบาวเป็นคนไทยใช่ไหม นะครับ คุณแม่ของแม็กเซสนะครับเขามีสัญชาติถือสัญชาติไทยนะครับ หลายๆคนนะแอนเดียสคอกมาสกอตคอนสเตเบิล นักเตะที่เป็นเยาวชนนะครับทีมชาติในยุโรปในสโมสรชั้นนำของยุโรปเนี่ย เขามีคุณพ่อหรือคุณแม่เป็นคนไทยนะครับ น้องๆคนไทยเหล่านี้มีสิทธิ์ได้รับสิทธิ์ในการติดทีมชาติหรือไม่ พวกคุณจะเป็นจะตายอะไรกันนักหนาครับ โค้ชอิชิที่โดนปลดไปอ่ะ เขาได้รับค่าจ้างเดือนละกี่ล้าน แล้วเขาเขาปลดปลดโค้ชอิชิไปอ่ะค่าจ้างยังได้ถูกไหม สิ่งเดียวที่อิชิเสียความรู้สึกคือความตั้งใจจริงในการที่จะพัฒนาบอลไทยให้ไปสู่จุดมุ่งหมาย และทีนี้ถ้าผมเห็นต่างล่ะ ว่าถ้าเกิดไปแบบนี้เนี่ยโดยเหตุโดยผลโดยรอบแล้วเนี่ย นะครับคุณไม่สามารถจะไปถึงฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ ได้ และถ้าเกิดคุณพ้นวาระไปแล้วใครจะทำต่อมือคุณเนี่ย ถ้าผมเห็นต่างอะนะครับถ้าผมถ้าผมเป็นนายกสมาคมแล้วผมสั่งปลดล่ะ ถามว่าผมสั่งปลดแล้วเนี่ยผมมีวิธี ที่จะผ่าตัดไหมผมมีครับตัวผมมี แต่ตอนนี้ผมเป็นห่วงสมาคมว่า คุณมีหมอที่จะผ่าตัดหรือยังแล้วคุณจะผ่าตัดลงบริเวณไหนคุณจะลงมีดยังไงวันนี้เห็นแอนโทนีฮัดสันมานั่งโต๊ะยังไม่มีสตาฟทีมงานเลยเนี่ย ก็แสดงว่าสมาคมมีสตาฟทีมงานอยู่เบื้องหลังแอนโทนีฮัดสันอีกทีมหนึ่ง ซึ่งแอนโทนีฮัดสันเข้ามาในโปรแกรมของสมาคมโดยเฉพาะ ไม่ได้เข้ามาโดยแผนงานที่เป็นอีโก้ของตัวเอง นี่คือหมากต่อไปที่นะครับสมาคมจะเดินต่อไปซึ่งผมรอดูอย่างใจระทึกว่าสมาคมจะทำอย่างไร และผมเชื่อแอนโทนีฮัดสันพูดเรื่องนะครับ ดี เอ็น เอ นะครับ ของช้างศึกอัตลักษณ์ช้างศึกเนี่ยมาร่วมครึ่งปีแล้ว คงจะมีการปรึกษาหารือนะครับโดยเฉพาะกับฝ่ายเทคนิค นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในสมาคมเรื่องนี้พอสมควร และเรื่องนี้ผมอยากจะรู้ว่าหมอหมอที่จะทำการผ่าตัดเนี่ย จะแม่นยำทางการวินิจฉัยแค่ไหน แต่สำหรับผมส่วนตัวผมนะ นะครับผมอาจจะคิดเห็นต่างจากสมาคมก็ได้ผมมีวิธีการรักษาที่แตกต่างนะ ก็คือผมจะตัดออกเลยนะฮะเส้นเอ็นที่มันเชื่อมกันระหว่างทีมเยาวชนกับทีมชาติชุดใหญ่ผมจะตัดออกจากกันเลย นะครับ ตรงบริเวณที่สร้างทีมเยาวชนเนี่ยผมจะให้ไปอยู่ในปลายเท้านะครับ ผมจะย้ายเลย เอาไปฝังไว้ปลายเท้า นะครับ ส่วนบริเวณที่เป็นทีมชาติชุดใหญ่ผมจะเอาไว้นู่นครับบนกระหม่อมเลย คือให้มันห่างกันที่สุดไม่ให้เขามาใกล้กัน และผมจะจะสร้างนะเซลล์ต่างๆที่มันบริหารจัดการเนี่ยคนละเซลล์ครับ เซลล์เท้าก็พัฒนาไป พัฒนาเด็กพัฒนาเยาวชนพัฒนาลีกภายใน นะครับ ส่วนเซลล์ที่เป็นทีมชาติชุดใหญ่หรือทีมโปรผมจะเอาไว้บนกระหม่อมเนี่ยบริเวณนั้นเนี่ยผมจะจะสร้างเซลล์อีกเซลล์หนึ่งนะ นะครับ ต่อเชื่อมท่อสายเลือดประสาทสัมผัสให้เป็นอีก บริเวณหนึ่งซึ่งไม่เกี่ยวข้องกันกับบริเวณเท้า แล้วข้อที่สองนะครับ ข้อที่สามนะครับ เรื่องโค้ชเนี่ยผมจะผลิตให้เพียงพอเหมือนเม็ดเลือดแดงสามารถไหลเวียนได้ทั่วร่างกาย และเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดนี้นะจะต้องมีนะครับ ดี เอ็น เอ ของมนุษย์ที่เป็น ดี เอ็น เอ เดียวกัน มีโครโมโซมตัวเดียวกัน ไม่แตกแยกทางความคิดเห็นนะต้องเป็นเอกภาพ เราต้องรู้ continuity อย่างแจ่มชัดพีระมิดสองยอดอย่างแจ่มชัด ร่างกายองค์รวมของคนไข้ ผมจะต้องผ่าตัดให้เป็นฟุตบอล family ทั้งหมด มีแนวคิดเดียวกันที่มันถูกต้องที่สุด เดินไปในทิศเดียวกันทั้งทั้งประเทศ ทั้งบทระบบปฏิบัติการฝ่ายเทคนิค ทั้งระบบเชิงบริหาร จะต้องมาจากธรรมนูญฟุตบอลอันเดียวกัน ผมจะผ่าตัดใหญ่ครับ สมาคมฟุตบอลประเทศไทยเนี่ย คุณกล้าวางยาสลบคนไข้แล้วกล้าปลดอิชิออกเนี่ย นะครับ ในขณะที่คนไข้เขายังเหมือนวิ่งได้อยู่อ่ะ คุณต้องมีเหตุผลในการวินิจฉัยและการรักษาอย่างชัดเจนนะครับ ถ้าคุณไม่ทำทันที ถ้าคุณไม่แยกส่วนทันทีแบบนี้เนี่ย สมาคมจะโดนโจมตีนะครับ อย่างหนักเลย ทางออกทางเดียวนะครับ ของสมาคมตอนนี้คือต้องสร้างทีมโปรทันที และต้องมีธรรมนูญฟุตบอลอย่างละเอียดทันทีครับ ถ้าผมได้ลงทุนวางยาสลบนะ ให้คนดีๆอย่างอิชิออกจากตำแหน่งไปนะ นะครับอิชิเสียใจก็ช่าง แต่ผมจะบอกว่าโค้ชอิชิคุณรอดูในสิ่งที่ผมผ่าตัดว่า คุณจะไม่เสียใจเลยที่ผมผ่าตัดทีมชาติไทย ผมต้องขอโทษด้วยที่ผมจำเป็นจะต้องเอาคุณออกจากตำแหน่ง เพราะคุณไม่ยอมรับฟัง ในสิ่งที่ ควรจะเป็น ซึ่งเหตุผลนี้นะทางสมาคมบอกว่าอิชิข้อข้อสุดท้ายคือไม่รับฟังเหตุผลทางสมาคม ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าสมาคมมีไอเดียอย่างไร จะผ่าตัดแบบไหน หรือนะครับ จะเอาทีมเยาวชนทีมพัฒนาการพัฒนาภายในมามัดรวมใส่กับคอร์เทอร์ที่คนหนึ่ง หรือทีมโปรอีกไม่ยอมแยกออกจากกัน แบบนั้นนะครับ เสียเวลาวางยาสลบครับ ไม่มีประโยชน์อะไรครับ ในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะ เท่าที่ผมดูแล้วนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ จริงๆแล้วนะทีมชาติไทยของเราเนี่ย ศักยภาพองค์รวมนะไม่ว่าจะเป็นนักเตะอยู่ทั่วโลก นะครับ passion ของกองเชียร์ บรรยากาศภายในที่นะครับมีความคลั่งไคล้ฟุตบอลนะครับ ไม่ได้พ่ายไม่ไม่ได้แพ้ญี่ปุ่นเลย เรามีความพร้อมทุกอย่างเพียงแต่ญี่ปุ่นเขารู้ว่า ดินแดนซากุระนะครับดินแดนของเขาอะ มันเป็นพื้นที่ที่ไม่สามารถพัฒนาฟุตบอลญี่ปุ่น นะครับให้สามารถไปสู้กับโลกนี้ได้ จะเป็นหนึ่งได้เฉพาะในเอเชียหรือในย่านอาเซียนเท่านั้นครับคือเจลีกอะ เจลีกพัฒนาภายในล้วนๆน่ะเขาจะได้แค่นั้นน่ะ แต่การที่เขาจะไปชนะบราซิลชนะอิตาลีไปชนะสเปนไปชนะเยอรมันพวกเนี้ย นะครับไปชนะอาร์เจนตินาเนี่ย เขาเขาประเมินแล้วเขาเป็นไปไม่ได้ เขาจึงทำโปรเจกต์ ดี เอ็น เอ ครับโปรเจกต์ ดี เอ็น เอ ก็คือ การกระทำอย่างชาญฉลาด นะครับให้บริเวณการพัฒนาของเขาเนี่ย มุ่งมุ่งเบนเข็มให้นักเตะภายในญี่ปุ่นนะ ขึ้นมาสู่ทีม นะครับ ทีมอาชีพในเจลีก และจากนั้นต้อง sprint ตัวไปเมืองนอกให้ได้ และเขาอาจจะใช้ connection ในการการ ติดต่อหรือว่าการ หลายสิ่งหลายอย่างในการเชื่อมสัมพันธ์ในเพื่อจะให้นักเตะไปไปต่างประเทศในยุโรปหรือ นะครับทำให้ลีกเข้มข้นให้นักเตะมีมีฝีเท้าโดดเด่น แต่ทำไมนักเตะมีฝีเท้าโดดเด่นในเจลีก ทำไมถึงถึงไปเมืองนอกทำไมไม่พาดขึ้นทีมชาติเลย นะครับท่านต้องเอาไปคิดเรื่องนี้ด้วย อันนี้อันนี้อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลย นะครับ และที่ผมพูดเมื่อกี้ท่านคงจำได้หมดว่า นักฝีเท้านักฟุตบอลทีมชาติไทย passion ที่มีความคลั่งไคล้ฟุตบอลของเราเนี่ย ไม่ได้แพ้ญี่ปุ่นครับ นักเตะเราก็มีนักเตะที่พร้อมจะพัฒนาเยอะ แต่ทำไมเราไม่สามารถเดินแบบญี่ปุ่นได้เพราะเราไม่มีธรรมนูญฟุตบอลและเราไม่มีนะครับ นายแพทย์นะที่วินิจฉัยโรคออก และมีนโยบายการผ่าตัดที่ถูกต้อง เรื่องนี้เรารอดูกันต่อไปครับว่า รายชื่อนักเตะครั้งต่อไปจะเป็นอย่างไร นโยบายตอนนี้ แอนโทนีฮัดสันเนี่ยขึ้นมานั่งตำแหน่งโค้ชทีมชาติไทย แกยังให้สัมภาษณ์ไม่หยุดเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาเยาวชนนะครับการสร้าง ดี เอ็น เอ จากรุ่นนั้นรุ่นนี้ขึ้นมาแค่นี้ผมก็จบเกมแล้วครับถ้าพูดแบบถ้าพูดแบบนั้นก็แสดงว่าคุณไม่รู้เรื่อง quaternity แล้ว ระวังให้ดีนะครับ เข็นเตียงผ่าตัด คนวางยาสลบปลดอิชี คุณเอาเข้าห้องผ่าตัดแล้วคุณผ่าตัดผิดเนี่ย เผลอๆคนไข้ที่เคยวิ่งได้อาจจะล้มป่วยอีกรอบนึง ระวังจะเกิดหายนะนะครับ ถ้าเกิดไม่รู้จริงๆว่าผ่าตัดอย่างไรเนี่ย ไม่รู้จริงๆว่าประเด็นมันอยู่ตรงไหน ถึงแม้ว่าจะพูดถึงเรื่องนักเตะอยู่ต่างชาติทำฐาน Data นะถามฐานข้อมูลนักเตะให้ทั่วถึง นะครับแต่ถ้ายังไม่แยกส่วนนะผมเตือนไว้เลยคอร์ที่สี่ข้อถ้ายังไม่แยกออกจากกันนะครับ พัฒนาก็ส่วนพัฒนาทีมชาติพืชทีมโปรก็ทีมโปรเนี่ย ถ้ายังไม่แยกออกจากกันยังมีความมุ่งหมายที่จะปั้นเด็กขึ้นมาติดทีมชาติกันอยู่เนี่ย โรคนี้ไม่มีทางหายครับ การที่คนไข้ไปวิ่งเตะฟุตบอลเล่นได้ก่อนจะวางถูกวางยาสลบนั่นคือภาพลวงตาเท่านั้น นะครับ ไปยังไงก็ไปแพ้ซาอุอยู่เหมือนเดิมครับ ไปแพ้ อุซเบย์อยู่เหมือนเดิมชนะเขาไม่ได้หรอก แต่ถ้าอยากชนะซาอุชนะอุซเบย์อยากเบียดเข้าไปในหนึ่งในแปด อยากไล่บี้ตามหลังเกาหลี จะต้องแยกการพัฒนาออกจาก ข้อที่หนึ่งทีมโปรอย่างชัดเจนและต้องสร้างทีมโปรเดี๋ยวนี้ครับ บทสรุปมีแค่นี้กว้างๆนะรายละเอียดผมไม่พูด เดี๋ยวรู้หมดครับเดี๋ยวผมจะไม่ได้เงินสิบล้านนะครับ
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร
In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless.
เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่
สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบรองคาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทานเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร
In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless.
เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่
สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบรองคาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทานเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย
เปิดมั่นบังตาสู่ท้องและพาช้างศึกจะย่ำเหยียบประทาลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร